ก็สวัสดีครับ TaLk BB Gun อี พี นี้ก็อยู่กับ เอ็ม ยี่สิบสี่ Snow Wolf นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการตั้ง scope บี บี กันนะ ว่ามันตั้งแบบไหนนะครับ บางคนอาจจะซื้อปืนสไนเปอร์พวกนี้มาเล่นเนาะแล้วก็ ยังตั้ง scope ไม่เป็นนะ ก็ ลองฟังไว้คร่าวๆนะครับ ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ บางทีอ่ะ มันไม่ได้เป็นที่ตัวเราหรอกมันเป็นที่ตัว scope นะครับ โทษ scope ไปก่อน <laughs> scope ราคาถูกอ่ะมันจะตั้งยากกว่า scope ที่เป็นราคาสูงๆนะ จากที่สังเกตดูนะครับ แต่มันตั้งได้นะ ถ้าเราหาจุดที่มันสามารถทำได้นะ ตัวนี้ก็เป็น scope แถมมากับปืนนะ ก็ก็ใช้ได้นะ ใช้ดีอยู่นะ วันนี้จะมาพูดคุยให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่าเวลาตั้งอ่ะมันตั้งแบบไหนเนาะ ก็เอาไว้ปรับใช้กับปืนที่ต้องติด scope ทั่วไปได้นะสำหรับใครที่ซื้อ scope มาเองเนี้ยแล้วอยากลองทำดูนะครับ ไม่ต้องให้ร้านทำให้เนาะ ก็ลองฟังดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว scope กันนะครับ scope ตัวนี้เป็น scope แถมที่ติดกล่องมากับปืนนะครับ ยางเปื่อยมาแล้วนะ อันนี้อายุประมาณสามปีแล้วนะครับ ให้เราสังเกตดูขีดตรงนี้นะ ขีดที่ติดอยู่ด้านบนตรงปืนนะครับ เนี่ยขีดตัวเนี้ยมันจะมีอยู่สองขีดนะครับ เวลาเราใส่อ่ะ ถ้าเราใส่ขีดหลังตัวเนี้ย แล้วมันตั้งไม่ได้นะ ตั้งแล้วมันสุดเร็วนะ ไอ้เส้นเล็งอ่ะมันหมุนต่อไม่ได้ แล้วมันยังไม่เข้าเป้านะ ให้เราเลื่อนมาข้างหน้านะครับ เลื่อนมาข้างหน้า แล้วก็ลองตั้งอีกรอบหนึ่งนะ บางรุ่นอ่ะ มันจะมีสามขีดสี่ขีดก็มีนะ ไอ้ตัวรางตัวเนี้ยมันอาจจะมีขีดเพิ่ม หรือบางรุ่นอาจจะไม่มีขีดเลย แต่ว่าสามารถปรับได้นะ เลื่อน เลื่อนได้นะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ คือไอ้ตัวขีดตรงเนี้ยมันเป็นระยะของสายตาเรานะครับ ให้เราปรับ ความไกลของ scope ที่ห่างจากตาเรานะ ถ้าเราเอาออกมาไกลมากอะ scope มันก็จะยิ่งตั้งได้เยอะนะ มันจะไปซ้ายไปขวาได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาเข้าไปใกล้แบบเนี้ย scope มันก็จะสุดเร็วนะ มันอาจจะไม่ได้ระยะที่เราต้องการนะ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราต้องการยิงระยะไกลนะครับ เราต้องเอา scope ออกห่างๆหน่อยอะออกห่างนิดนึงนะ มันจะยิงได้ได้ระยะที่ไกลขึ้นนะ เส้นเล็งมันจะปรับได้มากขึ้นนะครับ อันนี้คืออันดับแรกเลยนะ การตั้ง scope นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวปรับเส้นเล็งนะครับ ของ scope ราคาถูกนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องใช้เหรียญหรือว่า ใช้ไขควงหรือว่าอะไรมาไขนะ มันก็ ต้องหาอุปกรณ์เสริมมานะ แต่ถ้าเป็นของแพงอ่ะ มันจะหมุนได้เลยนะครับ ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นบนล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซ้ายขวานะเวลาเราปรับอะนะ ทีนี้เวลาเราปรับเราปรับแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะ เวลาเราปรับ scope นะครับ เราจะไม่ได้ยิงให้ดูนะ อธิบายแบบนี้น่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ กระสุนที่เราจะใช้นะ ต้องอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไปนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมมันใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้นะ แต่ว่า มันอาจจะยิงพลาดบ่อยนะ ถ้าอยากยิงแม่นๆก็ต้อง ศูนย์จุดสองห้า ขึ้นไปนะครับ ทีนี้พอเราเริ่มปรับ scope นะ อันดับแรกเลยก็คือเวลาเราใส่ใส่ scope เข้าไปที่ปืนแล้วเราลองยิงดูก่อนนะครับ ว่ากลุ่มกระสุนของเราอ่ะ มันอยู่ประมาณไหน เราเล็งตรงกลางนะครับ เล็งตรง X ตรงนี้นะ แล้วเราก็ลองยิงดูนะ ว่า scope ที่ยังไม่ได้ปรับอ่ะ มันจะไปเข้าตรงไหนนะครับ สมมุติกลุ่มกระสุนมันออกมานี่นะ ยิงประมาณสามนัดนะครับ เล็งตรงกลางแล้วก็ ยิงแล้วมันออกมาฝั่งนี้นะ มันอาจจะออกมาแนวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราปรับ scope อ่ะ เราก็เล็งตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ เล็งจุดกลางเหมือนเดิม ระหว่างปรับปืนต้องนิ่งนะ ระหว่างที่เราหมุนเส้นเล็งนะครับ หมุนเส้นเล็งตัวเนี้ยขาวๆตรงเนี้ยสองอันตรงนี้นะครับ ปืนจะต้องนิ่งนะ ห้ามขยับนะครับ แล้วเราก็หมุนเส้นมา เล็งตรงกลางนะครับ แล้วก็หมุนเส้นมาให้ตรงกับแนวกระสุนตรงนี้นะครับ พอหมุนมาตรงแล้วนะครับ ซ้ายขวาตรงแล้ว เราก็หมุนขึ้นนะ ให้มันไปถึงกลุ่มกระสุนนะครับ กลุ่มกระสุนแล้วเราก็ลองยิงดูอีกรอบนะ ทีเนี้ย มันจะเข้ามาตรง X แล้วนะครับ ถ้ายังไม่เข้าตรง X สมมุติยิงรอบสองแล้วมันมาอยู่ โซนนี้อาจจะยังไม่ถึง มาอยู่โซนนี้นะครับ สามนัด ก็แสดงว่าระหว่างที่เราปรับอะมือเราไม่นิ่งนะ ตัวเส้นเล็งมันก็เลยเคลื่อนนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิม ปรับซ้ายขวาเหมือนเดิม ให้มาอยู่ตรงกลุ่มกระสุนนะครับ อยู่แนวตรงแบบนี้นะ แล้วเราก็ปรับขึ้นไป ให้เส้นเล็งเราอยู่ตรงกลุ่มกระสุน แล้วก็ลองยิงอีกรอบนะ เต็มที่ก็ประมาณสามชุดอ่ะ มันก็จะปรับสโคปได้นะ มันก็จะมาเข้าตรง X นะครับ ประมาณนี้นะ งงไหม ไม่น่างงนะ น่าจะเข้าใจได้นะครับ ง่ายๆนะ สิ่งสำคัญก็คือ เวลาเราหมุนเส้นเล็งตัวนี้แหละ ถ้ามือเราไม่นิ่งอ่ะ ถ้ามือเราไม่นิ่ง มันจะเคลื่อนนะ สมมุติเวลาเราหมุนอ่ะ แล้วปืนเราขยับซ้ายขวา หมุนขึ้นลงเงี้ย แล้วปืนเราขยับเงี้ย มันก็อาจจะไม่ตรงนะ ระหว่างที่เราหมุนเส้นตัวเนี้ย มือเราต้องนิ่งนะ หรือไม่ต้องหาอะไรมาวางนะ ให้มันอยู่กับที่นะ อย่าให้ปืนมันขยับนะ ก็ถ้าตั้งแบบนี้ ประมาณสามชุดน่าจะยิงเข้าเป้าแล้วนะครับ มันจะไม่ยิงเข้า X นะ สมมุติว่า <laughs> ตั้งปุ๊บ เฮ้ย ยิงต้องเข้า X เท่านั้นนะ มันจะไม่ขนาดนั้นนะ มันก็จะอยู่ในโซนนี้แหละ กลุ่มนี้แหละ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นของเล่นนะ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่งงนะ ประมาณนี้นะ ไม่ว่ามันจะขึ้นลงซ้ายขวาไปทางไหนก็แล้วแต่นะ การปรับก็จะเหมือนกันนะ สมมุติยิงแล้วสโคปมัน ยิงแล้วเล็งตรงกลาง แล้วมาเข้าข้างล่างตรงนี้นะ กลุ่มกระสุนมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ เราก็ปรับเหมือนเดิม ปรับไปซ้าย กลับไปซ้ายก่อนให้มันตรงกับแนวกลุ่มกระสุนของเรา แล้วก็ปรับเส้นเล็งที่เป็นเครื่องหมายบวกนะ ลงมาข้างล่างตรงนี้นะ พอเส้นเล็งเครื่องหมายบวกมันมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ พอเรายิงอีกรอบหนึ่งอ่ะ มันจะเข้าเป้าแล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ หลายๆคนที่เริ่มเล่นบีบีกัน แล้วก็ยังตั้งสโคปไม่เป็นนะ หลักการก็มีอยู่แค่นี้แหละ ส่วนที่เหลือ มันก็ขึ้นอยู่กับ ไอตัวสโคปของเราแหละ ว่าประสิทธิภาพอ่ะ มันจะทำได้ขนาดไหนนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วนะครับ สำหรับ sniper นะ บีบีกันนะครับ ถ้าใครอยากจะลองซื้อมาเล่นก็ ลองดูวิธีตั้ง scope ตามนี้นะครับ ว่าทำได้ไหมนะ เดี๋ยวลองยิงก่อนนะว่า ปืนไม่ได้ยิงนานๆแล้วมัน <laughs> จะพังหรือยังนะ เวลาเติมกระสุนก็ต้องใช้ speed load ช่วยนะสำหรับ sniper นะ ส่วนใหญ่มันจะมีแถมมาในกล่องนะครับ มันจะมาเป็นเซตของมันนะ ถ้าใครซื้อมาเล่นอ่ะ แล้วก็ใส่แม็กเข้าไป กระบอกนี้อายุประมาณสามปีแล้วนะครับ แล้วก็ยิง ว้าแรงนะ sniper ปกติมันจะแรงอยู่ประมาณห้าร้อยนะครับ แรงมาก อืม เราชอบนะ sniper เพราะว่ามันแค่เติมกระสุนแล้วก็ยิงได้เลย แล้วก็เสียงไม่ดังมากนะ แต่มันมีข้อควรระวังอยู่นะสำหรับคนที่ซื้อมาเล่นอ่ะ ให้เรา นับกระสุนนะที่อยู่เหลืออยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เราอย่ายิงแห้งโดยที่ไม่ใส่กระสุนนะ ถ้าเรายิงแห้งอ่ะ กระบอกสูบอ่ะ ตัวลูกสูบมันจะไปกระแทกกระบอกสูบแรงมากนะครับ กระบอกสูบอาจจะแตกได้นะ เพราะว่ามันไม่มีแรงต้านข้างในนะครับ ขนาดยิงแบบนี้ยังยังแรงนะ แล้วถ้าไม่เกิดแรงต้านข้างในอ่ะ กระบอกสูบอาจจะแตกได้เลยนะครับ อุ้ย ทะลุ <laughs> ทะลุไปโดนผ้าม่านนะ เหลืออีกสองนัดก็ โอเค ระบบ safe ยังใช้ได้ไหมเนี่ย อ๋อเมื่อกี้กระแทกไปโดน safe อันนี้คือ safe นะ ถ้าเปิดไปข้างหน้าก็กด safe แล้วก็ยิง อุ้ยกระเด็น ก็สำหรับใครที่อยากซื้อ sniper มาเล่นนะเราก็ว่ามัน โอเคอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ต้องเติมแก๊สนะครับ มีกระสุนอย่างเดียวก็ยิงได้แล้ว แล้วก็เสียงไม่ดังมากนะ เผื่อจะเอามาฝึกเป็นสายซุ่มนะ สายซุ่มเนาะ ยามเพื่อนมีเพื่อนซุ่มกูกุ้มใจ <laughs> คนละซุ่มแล้วงั้นนะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วนะ ขอบคุณที่รับชมไปแล้ว สวัสดีครับ